น้องเริ่มจะดื้ออีกแล้วเนี่ยลูกเห็นไหมพอน,น้องตื่นมาก็ดื้อทันทีเลยเห็นไหม,มหนูไปปลุกน้องอ่ะเห็นไหมน้องนอนดีดีแล้วก็ไปปลุกเห็นไหม <c oughs> ตื่นมาก็ดื้อเห็นไหเหมือนหนูเลยอันนี้ดิงหรือว่าอะไรคะดิงหรือแมวนะลูก it's a cat or ีย o n k e m o n e y i think เห <c oughs> มือนลิงเลยนะคะเนี่ยอ,อย này bảo lắc nón con bảo lắc nón xí lắc nón oh stand up stop being lazy i'm yum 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 i said stand up i'm yum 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 you won't stand up stand up please there stand up I just want to pet you please อ้าอย่าทำน้องสิลลกโอ้วงวงหนวดอะใครทำอะไรแรงก็ชอบบ่นนะคะหนวดขี้บ่นเวลาหนวดบ่นนะหนวดจะชอบร้องเปีนีปีนีหนูเอาเอาน้องกัดหนูอะ โอเคค่ะบายบายหนวดบายบายก่อนบาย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 ค่ะบาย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 ค่ะทำมี้บายบาย